อาหารมื้อนี้ต้องอร่อยที่สุดเท่าที่เคยอยู่มาแน่ เออ อะไรกัน ทำไมไข้มันหายไปแล้ว อ๋อกลิ่นหอมเป็นบ้าเลย เอ๋ นี่มัน ถุยเกิดอะไรขึ้น ท่านพี่มีอะไรอย่างนั้นหรอ และหลิงเฟิงสิงโตอยู่ในบ้านของเราด้วยอ๋อใจเย็นก่อนนะพี่ เจ้านี่คือสัตว์อสูรที่ฉันนำกลับมาด้วยนะ ทำไมน่ากลัวจัง เฮ้ทำไมถึงอยู่ในสภาพนี้ หรือแกอยากจะสู้อีกอย่างนั้นเหรอ เออเป็นตัวใหญ่ก็ไม่ได้ เปลี่ยนร่างละกัน เป็นไงเป็นไง หล่อไหม ดูสิ ตอนนี้มันน่ารักไหม กีโด สีทองอร่ามสวยจังเลย ตอนแรกฉันได้กลิ่นบางอย่างที่มันอร่อยนะ แต่ตอนนี้มันไม่นิดหน่อยแล้ว หา อะไรนะ ตายแล้วซุปของฉันที่ทำไว้ มันคือซุปเสือดาวมรกต พี่ลองชิมรสชาติหน่อยสิ เสือดาวมรกตอย่างนั้นเหรอ ว้าว เหมือนจะมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้นะ นี่อยากกินด้วยอ่ะ ขอลองชิมดูหน่อยก็แล้วกัน อร่อยจังเลย ค่อยๆทานก็ได้นะ ยังมีอีกเยอะเลยพี่ โอเคโอเค ไอ้ขยะตัวเหม็น แกออกมานะ ใครกันที่กล้ามาเห่าอยู่หน้าบ้านของฉัน เอาเลยไหมเอาเลยไหม พี่ใหญ่ ไอ้ขยะนี่แหละที่ทำพวกเราไว้ ครั้งที่แล้วพวกแกยังโดนไม่พอหรือยังไง น้อย เจ้าหลิงเฟิง แกรออยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวพี่ฝูซานจะไปอัดแกเอง ใช่แล้วล่ะ เขาจะไปอัดแก เพราะแกทำให้พวกเราเป็นแบบนี้ เห็นไหม ฉันเป็นมัมมี่เลย พี่ใหญ่ของพวกเราน่ะเป็นอัจฉริยะในสถาบันหลิงกุย เป็นเด็กฝึกหัดระดับ60ด้วย เจ้าหอมหัวใหญ่ฝูซานเป็นใครกัน ฉันไม่เห็นจะรู้จักเลย ฝูซานอย่างนั้นเหรอ คุณต้องการอะไร ยังจะถามได้ว่าฉันต้องการอะไร เพราะว่ามันทำร้ายพวกน้องชายของฉัน ฉันก็เลยจะให้มันชดใช้ด้วยความตายยังไงเล่า เป็นไงเป็นไง เก๊กท่าดูดีไหม ไว้เจ๋งไปเลยลูกพี่